อ่าเดี๋ยวมาอธิบายก่อนแล้วกัน เนี่ยจากโจทย์เนี้ยคือเห็นรูปนี้ใช่ป่ะในในนั้นนะอ่ะเขียนมาให้ง่ายๆแล้วกัน คือหนึ่งก็คือต้องมี input สามตัวถูกป่ะ A B C ซึ่ง A B C อาจจะเป็นค่า true หรือ false ก็ได้ แต่ถ้าตัวใดตัวหนึ่งเป็น false เออเป็นค่าที่ไม่ใช่ true หรือ false ให้เด้งขึ้นว่า error ทันทีถูกป่ะ ตามโจทย์ที่เขาบอกอ่ะ อ่ะจากจากเนี่ยวงจรเนี่ยทำให้รู้ว่า A เนี่ย A เนี่ยผ่านเนี่ยผ่านเส้นเนี่ยมาตรงนี้ใช่ไหมเป็น not ผ่าน not ตรงเนี้ย not not คืออะไรคือนิเสธนิเสธคือตรงข้ามกับ A ตรงข้ามกับเอ่อตัวที่รับมา เช่น ถ้ารับเป็น true ก็เป็น false ถ้ารับเป็น false ก็เป็น true แต่จากวงจรเนี่ยเห็นปะคือมันยังมีอีกจุดที่ว่าตัว A ออกมากับตัวนี้ด้วย ก็แปลว่าแต่มันไม่มี not อะแปลว่ามันต้องมีค่าที่เป็นนิเสธและค่าที่ไม่ใช่นิเสธอ่ะจากเนี้ยคือนิเสธของ A ทำ and กับทำ and กับตัว C เห็นปะเพราะไอ้ตัวจุดวงกลมคือแสดงค่าว่าเอาค่าจากตรงนั้นมา แต่ถ้าไม่มีจุดอะแปลว่ามันข้ามเส้นตัวนั้นไป คือไม่ใช่ตัวนั้นแล้วแหละ เอาง่ายๆ อ่ะ A กับ C คือนิเสธ A กับนิเสธ C เราต้องทำอันนี้ก่อนถูกปะโอเค เราก็ทำไป ตรวจไปด้วยอะไรเงี้ย แล้วเนี่ยตัวนี้ก็คืออะไร นิเสธของ B แล้วก็ค่าของ C ปกติ เราก็ทำไป นิเสธของ A เอ้ไม่ใช่เป็น A เป็น B แล้วค่อยนิเสธของ C เห็นปะตามรูปอะก็ทำค่านี้ไป แล้วค่อยเอาค่าทั้งสามนั้นที่ทำแล้วอะมามาออกัน โดยหลักๆแล้วอะค่าที่ผ่านเนี่ยที่ผ่านเส้นตรงเนี้ยมาได้ คือหลังจากรับมาได้เนี่ย ต้องเป็นค่า true หรือ false เท่านั้น ตัว A B C ต้องเป็นค่า true หรือ false นิเสธก็คือตรงข้ามกับตัวค่า A B A B C ก็คือถ้า A เป็น A เป็น true นิเสธ A เป็น false และในทางกลับกันคืออย่าเปลี่ยนค่าตัว A B C คือมันต้องมีทั้งค่าเนี่ยตามที่เห็นใช่ป่ะ มันมีค่า not A แล้วมันก็ยังใช้ค่า A อยู่แบบนี้ เนี่ย แล้วที่พี่บอกว่าทำเรื่องใหญ่กับเรื่องเล็กก่อนคือ อย่างที่บอกคือตรวจทีละตัวเขาบอกว่าถ้าใส่ error แม้แต่ตัวเดียวทำให้ทั้งวงจร error คือสมมติถ้าตัวนี้ error เรายังไม่ต้องไปคิดไอ้ด้านล่างเลยเนี่ยยังไม่ต้องคิดไอ้ด้านเนี่ย คือแค่ไอ้ตัวนี้ error เส้นแรกที่ไป error เนี่ยให้ error ทันที หรือเนี่ยถ้าใส่ b เป็นอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ true หรือ false ก็ให้ error ทันทีก่อนที่จะไปทำตัวนี้ด้วยซ้ำไป ก่อนที่จะไปทำไอ้ตรงเนี้ย คือแค่รับค่าตรงเนี้ยมาเนี่ยรับค่าเส้นแรกเนี่ย เจอตัวเนี้ยรับค่าที่ไม่ใช่ true หรือ false อ่ะให้ขึ้นว่า error ทันทีถูกไหมอ่าแล้วมาดูดิตัวที่สองที่เอาไปทำคืออะไร ตัวนี้อาจจะเป็นตัวเนี้ยที่มาทำวันเนี้ยเห็นปะคือเรารับค่าทีละค่าไงแล้วถ้ารับค่า A เป็น error ก็ error ถ้ารับ B เป็น error ก็ error ถ้ารับ C เป็นอะไรที่ก็ตามที่ไม่ใช่ true false อะ error ทางนั้นเลย ในเมื่ออย่างนั้นเราก็รับได้ครับรับค่าทีละอัน แล้วอย่างแรกคือหลังจากรับค่ามาทุกตัวเห็นปะสังเกตปะค่าแรกที่ไอตัววงจรนั้นใช้คือ ส่วนใหญ่จะเป็นค่านิเสธทั้งนั้น คือแน่นอนนิเสธทำก่อนถูกปะ ก่อนที่จะเอาไปคำนวณ and อ่ะ เพราะทุกตัวมีนิเศษ แต่อย่าลืมนะว่าทุกตัวก็ต้องมีค่าของมันอยู่แล้ว ลองดูลองดู แล้วเนี่ยเห็นป่ะเราต้องทำ and ก่อน อย่างไรก็ตามมันต้องผ่าน and ก่อนถึงจะมาผ่าน or ถูกไหมแล้วหลักการของ and ก็ง่ายๆเลยแค่ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งเป็น false อะ and เนี่ยเป็น false แน่ๆอยู่แล้ว ถูกไหมเนี่ย เนี่ย ได้สามตัวเนี่ย คือถ้าถ้าไม่ใช่ทุกตัวเป็น true อ่ะ คือ and อะถ้าไม่ใช่ทั้งสองตัวหรือทั้งสามตัวเป็น true อ่ะ มันจะไม่มีทางเป็น true อย่างเดียว ไม่มีทางเป็น true เลยอ่ะ แล้วค่าของ or คือถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยในเนี่ยหลุดออกมาเป็น true ได้อ่ะ คือมัน true แค่นั้นแหละ คือถ้าผ่านในเนี่ย ถ้าเรากำหนดเนี่ย เหมือนกับเราค่าเป็นอะไรก็ตามที่เป็น true หรือ false เท่านั้นน่ะ อย่างที่บอกเรากำหนดอยู่แล้ว ถ้ารับค่าอะไรที่ไม่ใช่ true false เด้งออก คือเนี่ย ถ้าผ่านเส้น ดูก่อนนะ อ่า ถ้าผ่านไอ้เส้นเนี้ยมาได้อะเส้นเนี้ยมาได้ มาคำนวณเนี้ย ยังไงก็ตามมีค่า true หรือ false อยู่แล้ว ลองไปทำดูแล้วกันนะ ลองทำตามอ่ะกำหนดทีละขั้นตอนว่าเราต้องทำอะไรก่อน เช่นเนี่ยเราต้องรับค่าตัวนี้ก่อนแล้วค่อยตรวจใช่ไหมเพราะถ้ารับค่าตัวนี้แล้วมันเป็นอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ true หรือ false มันเป็น error อยู่แล้วอ่ะ ลองดูนะ แล้วถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ลองลองถามก็ได้นะ ลองดูลองดูลองทำความเข้าใจกับวงจรมันก่อน อ่ะ โอเค